ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็หยิบยกขึ้นมาใน ธรรมชาติ ของสิ่งที่เราได้เห็นกัน พอดีก็มีโอกาส นะนั่งรับประทานอาหารกัน เป็นหมู่เป็นคณะหลายท่านทีเดียว ก็ได้สังเกต นะ ขณะที่ มีการให้ ปุ๋ย ต้นไม้ ต้นไม้จะนิยมปุ๋ย ขี้หมู แล้วก็ ปุ๋ยขี้ไก่ ซึ่งจะมีกลิ่นเหม็น นะเราสังเกตเห็นว่าเมื่อมีเทศกาล การใส่ปุ๋ย ขี้หมู หรือของหมัก เราจะเห็นสิ่งที่มาเป็นประจำก็คือแมลงวัน ก็จะนิยมนะกับของเหม็นๆ เมื่อเราได้น้อมได้เห็นได้สัมผัส กับความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์โลกยุคใหม่ๆ ก็จะตื่นตาตื่นใจ กับสิ่งที่เป็น ของไม่ดีไม่งาม นะการจะเสนอข่าว ก็ต้องเสนอข่าวที่ไม่ดีไม่งาม เพราะฉะนั้นการที่ เสนอสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเป็นที่นิยม ยกย่อง ของการทำข่าวสาร การที่หยิบเรื่องราวไม่ดีไม่งามต่างๆนำมาน้อมระลึกพิจารณา ว่าเหตุไฉนทำไม สิ่งที่ เหม็น ทำไมนิยม นะก็คือ เป็นสัตว์ชนิดที่เราได้เห็นกันง่ายก็คือแมลงวัน นะจะตอมของเหม็นนะแมลงวันหัวเขียว ก็จะตอม ของเน่า นะซึ่งเรา เคยเห็นสมัยอดีต เวลามี สัตว์ตายนะก็จะมีแมลงวัน มาตอมกันเขียวไปทั่ว นะทั้ง ล่างที่เราได้เห็นของเน่า ก็ทำให้เห็นชีวิต ของการทำหน้าที่ต่างๆ เป็นเรื่องการทำข่าวสารก็ดี เป็นเรื่อง เสพความสุข ไปสู่สิ่งที่ ผิดศีลธรรมก็ดี ก็ทำให้เราได้เห็นสิ่งเหล่านี้ เป็นที่นิยมนะ <coughs> กันทั่วไป แต่สิ่งที่นิยมนั้น เราได้น้อมทำไมถึงเรียกของเหม็น ของไม่ค่อย สดชื่นแจ่มใส จะเป็นที่นิยม กันมากมาย เป็นที่พึงพอใจกัน ก็ทำให้เห็นว่า ตามที่ได้ยินได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะบอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง ว่าของที่ หอมนั้นหรือของที่ดีที่งามนั้น มีผู้สนใจไม่มาก เท่าไหร่ เพราะเนื่องจากการที่ จะฝืนกระแสความเป็นจริงนั้น มาเรียนรู้เรื่องการพัฒนา จิตใจ พัฒนาการให้ พัฒนาการทำคุณงามความดี การเสียสละต่างๆ เราจะเห็นสิ่งเหล่านี้มองดูเหมือนไม่ค่อยจะเป็นที่นิยม กระทำกัน นะเป็นหมู่ใหญ่ ถ้าที่เราสังเกตใช้ชีวิตมาตั้งแต่เยาว์วัย ท่ามกลางถึงสูงวัย เราจะเห็น หลายครั้งหลายคราว ที่พวกเราชาวโลกทั่วๆไป ก็เห็นนำไปสู่ความแตกแยกนั่นหมายถึงของไม่ดี แต่ก็ได้ทำกัน แต่ด้วยความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราใช้ การพูดจากัน การน้อมเรื่องบาปบุญคุณโทษ น่าจะถูกต้อง น่าจะมีการพูดจากันเป็นในด้านเจรจา มีตัวแทน มีการ พูดจากันให้ ทำความเข้าใจเราจะได้ไม่ต้อง ทำร้ายหรือประทุษร้ายกัน เพราะสิ่งเหล่านี้ เป็นของที่เราได้เห็นคุณธรรมความดี ของพระรัตนตรัย ที่เป็นความดีสามารถทำให้ ชีวิต พื้นฐานของการดำเนินหน้าที่ ของพวกเราทั้งหลายทั่วโลก ก็จะมีความสุขร่วมกัน แต่เท่าที่เรา เห็นเวลาผ่านไป นะแล้วก็เห็นสิ่งที่ได้รับความเศร้าหมอง ก็จะเห็นเกิดจากความประทุษร้าย เบียดเบียนกันทางความคิด ทางการกระทำ นะใช้ วิธีการต่างๆเพื่อจะได้เป็นผู้ที่ชนะ ค้าคาน นะกันและกัน ไม่ได้หมายถึงเรา แต่ได้น้อมสัจธรรมตามพระธรรมคำสอน ก็ในเรื่องชีวิตเกิดมานั้นเป็นทุกข์ ร่วมกันนะทุกคนเป็นทุกข์จากการต้องมี ร่างกาย ต้องขวนขวายเลี้ยงชีพ ซึ่งก็เป็นทุกข์ กันทั่วหน้า เหตุที่ต้องขวนขวายต่างๆเพราะมีการคาดหวัง ว่าสิ่งที่เรามีชีวิต ก็จะต้องใช้ชีวิตของเรา ให้มีความสุข นะจะได้มาได้มี ได้เป็นอย่างไร จะเบียดเบียนกันหรือไม่ การยับยั้งการพิจารณาเหล่านี้ นะก็ไม่มาก ไม่สามารถจะเห็นการทบทวน เรื่องการสร้างจิตใจ ให้เกิดความสุขและความเข้าใจว่าชีวิตนั้นไม่เที่ยง ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิต ดำเนินไปสู่ความพอดี นะแล้วก็ ส่งเสริมให้ชีวิตในสังคมทั่วไป มีความปลอดภัยเสมอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ได้เห็นความอ้างว้าง ความซึมเศร้า ความวังเวงต่างๆ ของสังคมยุคใหม่ๆนั่นหมายถึงเราเหินห่าง ความรู้สึกที่ดี นะเป็นที่นำไปสู่การแก้ไข แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาร่วมกัน เพราะนั้นจะเห็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามแฝงเร้น ก็ทำให้ วิถีของชีวิตมนุษย์เราชาวพุทธบริษัทสี่ และก็สังคมทั่วโลก มีความรู้สึกแห่งความเศร้าหมองกันมากมาย สิ่งเหล่านี้ทำอย่างไร เราจะไม่เป็นแมลงวัน ชอบพัฒนาของเหม็น ชอบเดินไปสู่ความแตกแยก การประทุษร้ายกันนะเพื่อจะช่วงชิงแข่งขัน ไปด้วยปัจจัยภายนอก เพราะฉะนั้นการที่เราได้เห็น การทำ หน้าที่ต่างๆประกอบไปด้วย มุ่งหน้าสู่เป็นผู้ที่ปรารถนาจะได้ จะมี จะเป็น และประสงค์จะให้ได้มาครอบครอง จนกระทั่งขาดการพิจารณาโทษภัย ต่างๆ ทำให้เราน้อม ถึงความสลดใจ ว่าทำอย่างไรถ้าเราน้อมสู่การชี้นำบอกกล่าว เรื่องวิถีแห่ง พระรัตนตรัย จะนำพาให้เรา มีความพอดี และมีความสุข มีความสามัคคีกัน ก็จะสามารถเลี้ยงชีพ นะใช้ชีวิตร่วมกันในสังคม ให้มีความเบิกบานผ่องใส กันได้อย่างไร นะ ผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสพิจารณาแมลงวัน ทำไมถึงมาตอม ของเหม็นกันมากมาย สื่อสารกันเมื่อใดเราก็ไม่ทราบ และก็จะเป็นทั่วไปนะเราจะเห็น สัตว์ที่ เสียชีวิต นะหรือมนุษย์เรา ในสมัยอดีต ก็ไม่มียูกยา จะเห็นว่าขณะที่ มีผู้เสียชีวิต ถ้าวางรอการต่อหีบต่อโลง เราจะเห็นแมลงวันก็มาตอมกันแล้ว นะเพราะนั้นเห็นว่า เป็นที่ ยอมรับกันในเรื่องของไม่ดี เป็นที่นิยม ของสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่ไม่มีเหตุมีผลในการที่จะรู้โทษรู้ภัย นะทำให้ดูว่าสิ่งนั้น เป็นการแสดง อย่างหนึ่ง นะแต่เห็นว่าผึ้ง ทำไมชอบตอมดอกไม้ตอมเกสรดอกไม้ ไม่นิยมไปตอมของเหม็น นั่นคือสัตว์ที่เราได้เปรียบเทียบกัน ว่าการใช้ชีวิต นะสิ่งที่เราได้เห็น ผึ้งหา เกสรดอกไม้ ไม่ได้มากมาย นานๆจะได้เจอ สักตัวสองตัว แต่ถ้าเป็นแมลงวันนะ จะมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อน หนาแน่น นะส่งเสียงดัง เหมือนกับยกกองทัพอย่างนั้นเพราะนั้น อะไรที่เป็นความรู้สึกดีงาม นะเกสร ดอกไม้ มี แมลงมาตอม ก็จะไม่ได้มีมากมายนะ มีเฉพาะ บางชนิดนะไม่ใช่ทุกชนิด นั่นหมายถึงเราก็น้อมถึงชีวิตพวกเราทั้งหลายที่ ฝักใฝ่พัฒนาชีวิต เป็นไปด้วยความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรอดทนอดกลั้น นะมีความละอายต่อบาป ก็มีน้อย นะไม่ได้มีจำนวนมาก นะแต่ถ้าอะไรที่มันไหลมาด้วย ความอยากมีอยากเป็น และเข้าสู่การเบียดเบียนปัทุษร้าย นะก็จะเห็นกันมากมายในยุคปัจจุบัน นะเพราะฉะนั้นทั่วโลกในสังคมทั่วไป ถ้าน้อมใจเข้าสู่การเรียนรู้เรื่อง พระรัตนตรัย ก็จะใช้ชีวิตพอเพียง ใช้ชีวิต มุ่งหน้าสู่ความรักความสามัคคี แล้วก็มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อแบ่งปัน ซึ่งกันและกันนะไม่ต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นผลประโยชน์เกิดขึ้น จึงจะมีการ กระทำ หรือมีการร่วมมือ สิ่งเหล่านี้เป็นที่สลดใจนะ เราเคยเห็นในอดีตแต่ในปัจจุบัน ก็ไม่ค่อยได้เห็น นะจะทำภารกิจ อันดีงาม ก็ถามไถ่เรื่องผลประโยชน์ แต่ความจริงแล้วในหน้าที่ นะก็เป็นการมีผลประโยชน์ตามหน้าที่พอสมควร นั่นหมายถึงเราจะเห็น สิ่งเหล่านี้ขาดหายไป นะเพราะฉะนั้น ถ้าตราบใดที่ ขาดหายไป ความสุขของสังคม ก็จะน้อยลง ขาดตกบกพร่องนะ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ ได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้ พระธรรมคำสอน ก็จะต้องสำนึกเสมอว่า สิ่งใดที่ผิดต่อศีล ก็ควรจะต้องระมัดระวัง นะเราจะไม่เข้าข้างตนเอง ว่าสิ่งนั้น สังคมเขาทำกันเราก็ต้องทำได้ เพราะฉะนั้นแต่หากเรายึดมั่นในศีลในแนวทางพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถึงแม้ว่าจะน้อย แต่เราก็จะไม่ทำร้ายตนเองแล้วก็ไม่ทำร้ายผู้อื่น นะอย่างแน่นอน วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอนอบน้อมคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ